ตอนนี้เราก็ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้ได้เวลากลับ ผมได้ตั๋วรถรอบบ่ายสามโมงสามสิบนาทีนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่ารถเราจอดที่ ชานชาลาที่เท่าไหร่ ไปเข้าไปดูกัน สถานีเชียงใหม่นะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยมา แต่ผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะเคยมาละ อ่ะเรามาให้ดูสถานที่กันก่อนนะครับ สถานที่ด้านในขวามือเข้ามาก็จะเป็น สถานที่จำหน่ายตั๋วนี่ครับ ห้องจำหน่ายตั๋วนะ แต่ถ้าจะให้สะดวกก็สามารถจองในระบบมาได้เลยนะครับ อันนี้จะสะดวกกว่า อันนี้ก็จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วเนาะ แล้วก็ตรงไปด้านในขวามือก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการฝากสัมภาระเข้ามาซ้ายมือ ปกติจะมีจุดฝากสัมภาระนะครับ นี่จุดฝากสัมภาระ นี่จะเป็นช่องนี้ นี่ฝากสัมภาระ แล้วก็จะมีร้านค้าครับเล็กน้อย มีจุดนั่งรอแล้วก็มีจุดชาร์จ แบตเตอรี่มือถือ ข้างในกว้างขวางสะอาดนะครับ มีที่นั่งรอมีจุดชาร์จแบตเตอรี่สองจุดนะซ้ายขวา มีฝั่งนู้นด้วย อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ารถของเราขบวนไหน นี่สถานีเชียงใหม่ อ่ะเจอแล้วของเราจะเป็นชานชาลาที่สี่นะครับรถ ด่วน ที่ห้าสิบสองนี่ เดี๋ยวเราไปดูตู้ของเรากันว่าตู้เราอยู่ตู้ที่เท่าไหร่ของผมเป็นตู้โดยสารที่หนึ่งนะครับน่าจะอยู่หัวขบวนเลย ตู้ท้ายๆจะเป็นตู้ชั้นสาม เป็นตู้นั่งเนาะ นี่ภายในบรรยากาศก็จะประมาณนี้ครับ ที่นั่งกว้างขวางนะครับแล้วก็มีจอให้ดูด้วยเดี๋ยวพาไปดูจอกัน รถค่อนข้างตรงเวลานะครับ ไม่มีเลท เราขึ้นจากสถานีต้นทางเชียงใหม่เนี่ยวิ่งไปอีกประมาณชั่วโมงนิดๆก็จะถึงสถานีขุนตาลละที่ต้องลอดอุโมงค์ นี่ นี่ก็จะเป็นตู้ชั้นสองเนาะ จะเป็นเก้าอี้แบบปรับนอนได้ครับ เดี๋ยวดูหน่อยชั้นสองเป็นยังไง เก้าอี้แบบชั้นสอง แต่ของเราเป็นชั้นหนึ่งนี่ขบวนนี้มีตู้เสบียงด้วยนะครับ มีตู้สำหรับเวลาเดินทางแล้วต้องการรับประทานอาหาร ขอชมตู้เสบียงหน่อยเป็นไงอ๋อโอเค ตู้นี้ก็จะเป็นรถปรับอากาศนั่งและนอนชั้นสองแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาจะปล่อยให้เราขึ้นรถได้หรือยังนี่ตู้ที่สองแล้วของเราจะเป็นตู้ที่หนึ่งอันนี้จะเป็นแบบนั่งและนอนนะ แต่ของเราเป็นตู้ที่หนึ่ง จะเป็นตู้นอนโอ้โหถ้าผมจะมาทานอาหารนี่ผมต้องเดินผ่านหลายตู้เหมือนกันนะเนี่ย นี่ นี่เจอแล้วตู้ของเรา ตู้ที่หนึ่งบริเวณนี้ก็จะเป็นตู้ฝากสัมภาระนะครับสำหรับใครจะเอาจักรยานเอารถมอเตอร์ไซค์นี่ ตู้ฝากสัมภาระ ตอนนี้รถของเรายังไม่มีหัวจักรนะ หัวจักรน่าจะยังไม่มา นี่ รถเราจอดอยู่ชานชาลาที่สี่กำหนดเวลาออกนะครับ ประมาณบ่ายสามโมงสามสิบนาทีนะครับ ตอนนี้บ่ายสามโมงนิดๆละ เดี๋ยวน่าจะต้องรอรถจักร ก็คือรถที่จะพาเรากลับบ้านนะครับ กลับสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างบนขบวนเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนโบกี้แล้วนะครับ นี่ที่นั่งของเรา นี่เราจะได้นอนชั้นบนนะครับวันนี้ บนบนตู้นอนนะครับ มีกล้องวงจรปิดด้วย นี่ นี่เป็นไง ไฮเทคมาก ปลอดภัยมากนะครับ นี่ มีกล้องวงจรปิดทั้งสองแนวเลย นี่ เพราะฉะนั้นมาตรการรักษาความปลอดภัยบนตู้นอนนี่ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ นครลำปาง เขียวเลย นี่ก็จะเป็นตู้เสบียงนะครับ ที่เราสั่งข้าวไว้เราก็จะมานั่งกินข้าวที่ตู้เสบียง นะครับ อันนี้ก็คือ จะมีครัวอยู่บนตู้นี้ด้วยนะ ก็คือตอนที่ก่อนที่รถจะออกครับ เราจะทำการ จะมีพี่เขาเดินมาถามก่อนว่าเราจะรับประทานเมนูไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็จะจัดการเรื่องเมนูให้ก่อน นี่ก็จะมีครัวบนนี้ด้วย เมนูอาหารก็จะประมาณนี้ครับ เมนูอาหาร ผมสั่งเป็นข้าวผัดไปนะ เพราะว่าเวลานั่งรถไฟแล้วอยากลองกินข้าวผัด เพราะว่าสมัยเด็กๆ ตอนนั่งรถไฟกลับบ้าน เคยกินข้าวผัดรถไฟอร่อยมาก ก็เลยลองสั่งดู เดี๋ยวเรามารอดูกันว่าตอนที่ได้ข้าวแล้วหน้าตามันจะเป็นยังไง รสชาติเป็นยังไง เดี๋ยวมารีวิวให้ดูครับ นี่ได้มาแล้วครับ ข้าวผัดรถไฟของเราหน้าตาน่ากินมาก นี่ มีน้ำซุปให้ด้วยนะ นี่ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูก่อนว่ารสชาติเป็นยังไง รีวิวห้องน้ำรถไฟแบบเร็วๆนะครับ มีอ่างล้างมือนะ ใครหาที่ล้างมือ แล้วหาสวิตช์ไอหาตัวปิดน้ำไม่เจออยู่ที่เหยียบตรงนี้นะครับ เหยียบแล้วน้ำจะออกนี่ เป็นแบบนั่งยองนะ อาบน้ำได้ด้วย มีฝักบัว มีที่แขวน มีหน้าต่างนะครับ ใช้แล้วช่วยกันรักษาความสะอาดด้วยนี่ ถึงสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์เรียบร้อยครับ ตอนนี้เวลาตีห้า โอเคครับ ปิดคลิปนะครับ ทริปสามวันสองคืนนะครับ ขุนตาลเชียงใหม่ ไม่เกินงบนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีอภิวัฒน์เวลาตีห้านะครับ รถไฟถึงตรงเวลาเป๊ะนะครับ กับงบประมาณสามวันสองคืนที่ผมตั้งไว้นะครับของท่านอื่นอาจจะมีมากหรือน้อยกว่านี้นะ แต่ของผมเนี่ยตั้งไว้รวมทั้งหมดเลย สี่พัน บาทนะครับ สี่พัน บาทนี่รวมค่าตั๋วรถไฟไปกลับนะครับ ค่าอุทยานค่าต่างๆ ค่าเช่ารถ ค่าโรงแรม ค่ากินทุกอย่างนะครับ รวมกันหมด อยู่ในงบ สี่พัน เหลือนะครับ เหลือกลับมา นั่งกินข้าวก่อนกลับบ้านด้วยนะครับ โอเค ยังไงคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันทุกๆคลิปด้วยสำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราไปไหน ไปดูกันอีกที ขอบคุณมากครับ